ใน อี พี นี้นะครับผมจะมาป้ายยา ห้า Capture Card ที่เรียกว่าเหมาะสำหรับคนที่อยากเริ่มสตรีมเกมหรือว่าอยากทำคอนเทนต์ในปัจจุบันเนี่ยจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกตัว Mokose ยู เจ็ดสิบ เอส เป็นตัวที่คุ้มค่าตัวหนึ่งเลย Capture Card ที่เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำการสตรีมนะครับหรือว่าเป็นเครื่องที่ออกแบบมาสำหรับ พี เอส สี่ หรือว่า พี เอส ห้า ในปัจจุบันได้เลยนะมีช่องสำหรับต่อหูฟังและก็ไมโครโฟน นอกจากนี้นะครับเรื่องของการส่งสัญญาณเนี่ยก็สามารถทำได้ดีพอสมควรเลยนะเพราะว่าใช้การเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ทำให้การส่งสัญญาณไม่มีสะดุด มีความละเอียดสูงถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี เลยนะครับ แล้วก็มี frame rate ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส สามารถที่จะ capture เกมได้แบบสบายๆเลย ซึ่งตัว Mokose ยู เจ็ดสิบ ตัวนี้ดีไซน์ออกมาเป็นกล่องสี่เหลี่ยมสีดำขนาดเล็กเท่าฝ่ามือไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไป สามารถวางบนโต๊ะได้ไม่เกะกะ พกพาได้อย่างสะดวกสบายนะครับ สามารถเอาไปทำงานนอกสถานที่ได้อย่างดีเลย ต่อมาตัวที่ สอง Avermedia Live Gamer Mini ตัวนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ in แล้วก็มี Pass Through ออกไปได้ด้วยนะครับ เรียกว่าครบจบในกล่องเดียว แล้วก็เป็นกล่องที่เล็กพอสมควรเลย รองรับความละเอียดได้ถึง Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี เลยนะครับ แล้วก็ไม่มี latency เรียกว่าตอบโจทย์สำหรับการเล่นเกมในปัจจุบันมาก ๆ เลย ที่เราจะต้องเล่นเกมได้เหมือนการใช้จอแบบปกติเลย เรามาถึงตัวที่ สาม กันแล้วก็คือเจ้าตัว Elgato Cam Link จะเหมาะสำหรับคนที่นำเอาไปต่อกล้องนะครับสำหรับ live stream ต่างๆ เลย ถ้าใครนะครับอยากเริ่มต้นที่จะสตรีมเกมนะครับก็ต้องบอกว่าเจ้าตัว Cam Link มันไม่ได้เหมาะสักเท่าไหร่ แต่ว่ามันจะเป็นการเอาไปทำเรื่องของ live stream ในการพูดคุยทำพอดแคสต์ Cam Link ตัวนี้เนี่ยนะครับมันเป็นการรองรับแบบ โฟร์ เค เลย ข้อเสียของเขาเนี่ยคือเราจะไม่สามารถใช้ เอช ดี เอ็ม ไอ Pass Through ที่จะเอาไปใช้สำหรับการเล่นเกมอะไรต่างๆ อย่างตัวอื่นๆได้ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเรียกว่ารองรับการใช้งานจากกล้องที่รองรับแบบ โฟร์ เค เลย ส่วนดีไซน์ตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีความเล็กกระทัดรัดพกพาสะดวกไม่เกะกะมากๆเลย รองรับการเชื่อมต่อนะครับที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับแล้วก็ โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส ที่ภาพที่ลื่นไหลไม่สะดุดเชื่อมต่อเข้ากับทุกแพลตฟอร์มในการใช้งานได้เลย ต่อมาตัวที่ สี่ Elgato เอช ดี หกสิบ เอส ถูกออกแบบมาเพื่อสำหรับการเล่นเกม มี เอช ดี เอ็ม ไอ in แล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ Pass Through นะครับที่สามารถต่อไปเป็นจอมอนิเตอร์ให้เราสามารถเห็นสิ่งที่เรากำลังจะสตรีมออกไปได้เลย ต้องบอกนะครับว่าการออกแบบของเจ้าตัว เอช ดี หกสิบ เอส ตัวนี้นะครับก็เรียกว่าเล็กมากๆเหมือน external เอส เอส ดี ในปัจจุบันเลยนะครับเรียกว่าพกพาง่ายนะครับมีน้ำหนักที่เบามากๆเลย แล้วก็จุดเด่นหลักสามารถให้ความละเอียดสูงสุดที่ Full เอช ดี นะครับทำให้เราสามารถที่จะสตรีมเกมนะครับหรือว่าต่อกล้องก็ได้ ต่อมาตัวสุดท้าย Avermedia Live Gamer เอ็กซ์ ทรี เป็นตัวท็อปจากแบรนด์ Avermedia เลย สามารถให้เราเนี่ย capture ความละเอียดได้ถึง สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส เลยนะไฟล์ที่มีคุณภาพสูง แล้วก็ frame rate ที่มีคุณภาพสูงนะก็ต้องบอกเลยนะครับว่าใครเนี่ยที่สตรีมมาสักพักหนึ่งแล้วมีความรู้สึกว่า Full เอช ดี มันไม่ไหวแล้วภาพมันแตกเหลือเกิน live stream ได้ที่ โฟร์ เค ห หกสิบ เอฟ พี เอส เลย คือเขาสามารถออกแบบซอฟต์แวร์สำหรับการที่จะช่วยเราไลฟ์นะครับ อย่าง ReCentral แล้วก็ซอฟต์แวร์ในการตัดต่อเนี่ยมีมาให้ด้วยนะครบจบในโปรแกรมของ Avermedia ได้เลยนะส่วนการเชื่อมต่อก็จะเป็นการเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี Type C ใครมีงบที่สูงเนี่ยผมว่าลงทุนกับเจ้าตัว Live Gamer Extreme ตัวนี้นะครับ ลงทุนทีเดียวใช้ยาวๆ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการ capture ที่ผมนำมาแนะนำกันในวันนี้นะครับ เป็น ห้า ตัวได้รับความนิยมพอสมควรสำหรับการใช้งานในปัจจุบันนะครับ หรือว่าใครที่อยากเริ่มต้นเนี่ยก็สามารถลองดูเป็นไกด์ได้นะใครมี Capture Card ตัวไหนที่น่าสนใจนะครับแบรนด์อื่นๆที่น่าสนใจเนี่ยสามารถคอมเมนต์พูดคุยข้างล่างได้เลยนะสำหรับ อี พี นี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าบ๊ายบายครับ